อุปสรรคหนักหนาจงฝ่าข้าม ด้วยนิยามนักสู้มิรู้หนี แม้นทุกข์ยากลำบากลำบน อดทนสี ทุกข์ใช่มีไว้เพื่อท้อต่อความทุกข์ แต่มีไว้เพื่อสู้ให้รู้ว่า โลกนี้หนาแท้จริงใช่สิ่งสุข ทั้งเช้าสายบ่ายเย็นล้วนเป็นทุกข์ อย่าปล่อยใจเจ้าจุกทุกข์ประจำ เมื่อเป็นทุกข์ก็ให้เห็นว่าเป็นทุกข์ เพราะสนุกอร่อยนิ่มไม่อิ่มหนำ หลงสนุกหนีทุกข์จริงยิ่งระกำ สนุกนำทุกข์ถนัดเต็มอัตรา เมื่อเป็นทุกข์ก็ให้เห็นว่าเป็นทุกข์ เพราะความสุขแท้จริงใช่วิ่งหา แต่คือเรียนทุกข์ในโลกเป็นตำรา เพื่อค้นคว้าความพ้นทุกข์ พบสุขจริง แต่งโดยสมณะเพาะพุทธจันทเศรษฐ